แต่ก็ดูว่ามีของเล่นอะไรมั่งโอ้ยเรามีอยู่จะเล่นได้ไหมจะอยู่นี่ใช่ป่ะลงละลงอีกลูกนึงมาแล้วบังไฟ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  บังไฟโอ้ มาแล้วจบเกมด้วยโอ้โห สวัสดีครับทุกคนวันนี้เจอลุงเริงเช่นกันนะจ๊ะวันนี้เราอยู่ในเกม Delta Force นะครับผมวันนี้ลุงเริงก็มากับเจ้าปืน M250 นะครับกลหนักที่ damage แรงที่สุด แล้วก็น่าจะแม่นที่สุดแล้วนะครับผมแต่เสียงเดียว reload โคตรช้าเลยไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าไปกันเลย จากระยะนี้โอ้แตกเว้ยยิงจากระยะนี้แตกเลยว่ะ แตกสองแล้วผม ใจเอ๋ใจเอ๋ใจเอ๋ล่วงล่วงไปดี ยิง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 โอ้ยโหดขนาดนี้เล่นแทน snipe ได้เลยนะครับเนี่ยพี่แอบเหรอพี่แอบเหรออย่าให้เซดเลยโอ้ยมันบุกกันเข้ามาแล้วอ่ะยิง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 ไม่รอดไม่รอดตายดิไอ้ตรงไหนอีกวะแม็กสุดท้ายแล้วตัวแม็กสุดท้ายแล้วไม่รู้จะรอดหรือเปล่าวะเนี่ย ยิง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  ชุบเหรอไม่ยอมโว้ยโอ้ยิงยิงยิงสู้ snipe ได้เลยครับเนี่ยตัวนี้โหดจัดเลยเนี่ยแตกโอ้โหโอ้โหมันจะโหดไปไหนวะเนี่ยรอเนี่ยโอ้ไม่ใช่ดิ M250 นะผมมึงเล่นแทน snipe ได้เลยนะถ้ามึงเล่นถ้ามึงยิงกันแบบเนี้ยนี่ไงกล่องกระสุนหาตั้งนานแล้วเพื่อนเราโดนยิงจากฝั่งไหนวะเนี่ยโอ้ยศพอยู่ตรงนี้ ตัดตัดตัดโอ้ยเหี้ยกระสุนหมดเดี๋ยวเราลองนอนยิงสู้กับ snipe ดูครับผมว่าสู้ได้ไหม โอ้ยตุ๊บตุ๊บตุ๊บเออโอ้โหอ้าวฝั่งนู้นเขายึดได้เวน เผลอแป๊บเดียวหยุดได้เผลอแป๊บเดียวยึดได้แล้วเหรอโอ้โห มาเอาดิแลกกันก็เอาดิกลัวซะที่ไหนล่ะหวั่นไหวซะที่ไหนล่ะไปกันแล้วกูรีบวิ่งเข้าเขตเลยโอ้โหกระสุน snipe ตามหลังมา โอ้ยเหี้ยโอ้โหรถมาชนหลังอีกเยี่ยมมาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนกูมาเติมละกำลังโอ้ยเหี้ยเหี้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิงผ่านควันมาเลย โอ้โหเหี้ยเอ้ย สองสามตัวโอ้โหตัว snipe หน่อยดีกว่า snipe เพื่อนเราโอ้โหโดนยิงอยู่ทาคาชิมา ทาคาชิกูมาเติมมึงละ แตกอีกหนึ่ง โอ้โหแตก reload กระสุนแป๊บหนึ่งทาคาชิคุงไหนวะอยู่ตรงไหนอีกมา หมอเหรอหมอแอบชุบเหรอกูไม่ยอมเว้ยเงียบกิ๊บเลยอ่ะไม่มีใครมาเลยอ่ะแปลกๆว่ะมันเงียบเกินไปนะครับผมมันเงียบเกินไป ไหนอ่ะไปไหนหมดแล้วอ๋อนี่ไงเจอละล่วงไม่มีใครโผล่หัวผ่านภูเขามาเลยครับผมตอนนี้หลบกันมิดเลยอ่ะแต่กูขอเติมกระสุนหน่อยเพื่อนกูฝากด้วยโอ้โหกระสุนมีไหมเนี่ยแถวนี้โอ้โหเหลืออยู่32นัดเดี๋ยว reload แป๊บนึงครับผมฝั่งนู้นก็ยังไม่โถมมาใจเย็นๆอ้าวทากาชิกูมาช่วยแล้ว เอาโอ้โหกูเห็นละตัวเดิมเลยนี่หว่าสวยเพื่อนเพื่อนตั้งเกิดไปแล้วครับผมสบายละเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูล่วงเพื่อนกูล่วงกูมาช่วยแล้วเพื่อนกูมาช่วยแล้วกูรู้ว่ามีคนเล็งมึงอยู่มึงกับกูต้องขยแยกเขาแรกต้องแยกตัวกันไปกระจายกำลังกันไปโอ้ยเฮ้ยเฮียกระจายกำลังกันไปกระจายกำลังกันไปอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้เพื่อนมึงต้องแยกเว้ยถ้ามึงเจออย่างนี้ไงมึงก็ต้องแยกกับกูเพื่อนโอ้โหสโมกเข้ามาอีก อ่ะมึงนอนเหรอหมอมึงแอบเหรอ แตกมึงใช่ไหมเมื่อกี้มึงใช่ไหมไอสัตว์มึงใช่ไหม มึงใช่ไหม มึงใช่ไหมไอสัตว์เล่นกับกูอ่ะเฮ้ยแอบกันไปไหนหมดแล้วอ่ะ ขอปาดก่อนปาดคมๆไปตัวหนึ่งโอ้ยเฮียกระสุนหมดโอ้โห เฮีย timing โคตรเฮียเลยครับผม สวยเพื่อนชุบกูได้ก็ชุบชุบไม่ได้ไม่ต้องชุบนะไหวไหมวะ ป่ะเพื่อน let's go let's go โอ้โหรถเอาแล้วรถส้นตีนนี่มาอีกแล้วเดี๋ยวก่อนโอ้เพื่อนขอโทษเพื่อน กูไม่น่าพามึงมาตายเลย มาเหรอว่าไงอีหนูฆ่ากูเหรอไอสัตว์นี่ไงนี่อีกตัวแตกปล่อยไป พวก RPG ไป ตายแล้วเหรอมึงไอสัตว์โอ้โห แล้วลูกนี้ของกูล่ะกูไปลงที่ไหนลงตรงนี้แหละกูไม่รู้ลงที่ไหนกูลงตรงนี้แหละ แตกอีกตัวหนึ่งแต่จะไปบึ้มรถซะหน่อยผมแม่งมันเล่นแตกไปก่อนแล้วอะ แตกตรงท่อผมตรงท่อเพื่อนตรงท่อในท่อสองท่อเลย แตกเปลี่ยนกลหนักเหมือนเดิมดีกว่าแซดนอนแซดนอนนอนครับผมนอนนอนนอนชิวๆเลยครับ แตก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 ล่วงเดี๋ยว reload แป๊บเพื่อนรอกูแป๊บนึง reload ทีใจจะขาดครับผมปืนนี้ โอ้ กูออกมึงตายอ่ะ <laughs> บอกแค่นั้นอ่ะ ไปทางไหนต่อปล่อยให้ยึดบีสินะโอเคถอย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 ไปก่อนถอยไปก่อน โอ้ตายกู แตกอะไร snipe ไรสาระไอ้เหี้ยใครเขาเล่น snipe กันเขาเล่นปืนกลหนักกันเว้ย เอาละคนหนักกูล่วงละเดี๋ยวเราไปเกิดกับเพื่อนดีกว่าไปกัน C1 ดีกว่าน่าหนุกกว่าน่ามันกว่าอ้าวไม่มีใครเดินขึ้นบันไดมาละมั้งเนี่ยเรียบร้อยเขาโดน snipe ยิงร่วงอ้าว และไอ้รถนี่มันระเบิดหาป้าแสงอะไรวะเนี่ยบังเกอร์ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรอะไรนั่งยิงเหรอนั่งยิงเหรอล่วงดิ อะไรมึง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  แตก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  มา3ตัวรวดมา เหี้ย7 ปีสุดท้าย ข้างหน้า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 1 วิสุดท้ายเอื้อ โอ้โห ขาดใจตายกันนะผมไม่ไหวไม่ไหวมาไปด้วยไปด้วย เกิดด้วยเกิดด้วยคน แตก ยิงผ่านหญ้ายิงผ่านยอดหญ้า โดนลอยข้าง ตัวล่วงเลยตัวเดิมแล้ว SR 25ฮะไหนวะโอ้โหรถระเบิดบึ้มบั้มชิมหายไปป่วงเลยเว้ย อะไร2ตัวรวดโอ้ double kill มาเอาตัวเอาตัวเอาตัว แตกไปไหนหนีไปไหน ตายให้หมดตายให้หมดตายให้หมดมีนั่นอีกหนึ่งล่วง หนีไปไหนอะ หนีไปไหนเดี๋ยว reload แป๊บ reload ที่ใจจะขาดเรียก แล้วเอ้ยตายดิมึง reload ทีนี้ใจกูจะขาดที่หายเลย ล่วงล่วงล่วงนี่ไงนอนอะไรครับผมนอนอะไร หมอเหรอหมอเหรอ recon เหรอ recon เหรอโอ้โหมาละรถมาละ แตกโอ้โห มาไปไหน โอ้รถมาเรื่อยๆเลยอะ ตุ้มมาโดนรถอีกหนึ่งนัดเอาดิโอ้โหโดนเข้าหลังโอ้โห แตก headshot ระยะนี้แตก headshot สองหัวรวดยิงเหี้ยอะไรกันเนี่ยกระสุนตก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 กระสุนตกโอ้โหเกิน200 เมตรวะนะโอ้โหไกลไปพี่เดี๋ยวพี่ใจเย็นๆแตกโอ้เหี้ย200 เมตรจริงด้วย โอ้เสียดายโดนสไนสวนโอ้โหเราไม่สู้ดีกว่าระยะมันไกลไปนอนชุบปะเนี่ยมีสิทธิ์โดนสอยหัวนะถอยถอยถอยกูถอยมาช่วยมึงละกูไม่ไปเล่นกับแม่งสไนปล่อยแม่งเน่าปล่อยแม่งเน่าเหอะตัวไปละตัวไปละเรามาค้ำหาจุดยิงฟรีดีกว่ายิงฟรีอีสปอร์ตนี่ลัมโบ้ไม่จำเป็นต้องซุ่มครับผมเอ้ยแลมโบ้ไม่จำเป็นต้องบุกซุ่มก็ได้ครับผมซุ่มก็อยู่ได้ไม่จำเป็นต้องบุกก็ได้ครับผมนี่มาไปไหนไปไหนไปไหนไอ้หนูไปไหนไปไหนผมมาไปไหนไปไหนเอาเหี้ยเอาเหี้ยกูโดนหลอยตายก็แค่เกิดใหม่ครับผมปล่อยแม่งสไนเน่าไปของใครเนี่ยของเขาของเราของเรานี่ว่าโอเคช็อกโกล่าช็อกโกล่าลงให้ครับผมโล่งกันเลยทีเดียวโอ้ยเหี้ยเหี้ยโดนข้างบน โอ้ขอบคุณครับเพื่อน โอ้ยเท่ว่ะโอ้ยเหี้ยกูโดนหลอยโดนหลอยจะตรงไหนวะ อ่ะจะหลอยเออจะวัดก็วัดดิเหี้ยจะหนีไปไหนอ่ะไปไหนหมดวะโอ้ยข้างหน้ากูนี่ว่ะ นี่ไงล่วง แตก headshot ตัวไม่ซุ่มก็ได้ตัวจะวิ่งยิงอย่างนี้ก็ได้ครับผมแค่ลูกแค่2ตัวแล้วตัวไม่โชคดีแล้วเกินเป็นหนึ่งในนั้นด้วยดวงไม่โคตรดีอ่ะดวงโคตรดีดีจริงๆเนี่ยแต่ก็ดูได้มีของเล่นอะไรมั่งโอ้ยเรามีอยู่จะเล่นได้ไหมจะอยู่นี่ใช่ป่ะอ่ะลงละอ่ะลงอีกลูกนึงบังไฟบังไฟกูมาแล้วบังไฟพญามาบังไฟพญานาคกูมาแล้วมาแล้วบังไฟบังไฟจ๋า มาแล้วบังไฟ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  บังไฟโอ้ มาแล้วจบเกมด้วยโอ้โห โอ้โห192ต่อ20เอ้ย192ตัวไหนดูดิทีมที่1โอ้ทีมเราเป็นที่1เหรอ ผมไม่ได้ดูสกอร์เลยตุยิงไป77ตัวเลยเนี่ยโอ้โห นี่คนโหดต้องทีมที่1นี่ ใครดูมาถึงตอนนี้แล้วตอนลุงเริงก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะจ๊ะถ้าชอบช่วยกดไลค์ถ้าใช่ช่วยกดแชร์ถ้าแกกดติดตามกดกระดิ่งกดระฆังไว้เป็นกำลังใจลุงเริงทำคลิปถัดไปด้วยนะครับผมถ้ายังไงตอนนี้ตัวลุงเริงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจ้า